สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนที่อยู่จังจังหวัดภาคใต้ทั้งหมดเลยอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ภาคในกระชังนะครับโชเล่สัญญานะครับว่าคนใต้คนนี้จะไม่ทำให้พี่น้องคนใต้ของเราเสียใจ
วัตถุประสงค์จะเอานามบัตรไปแจกเพื่อ
เพื่อบอกให้เขารู้ว่าเรากลับมาเล่นตลกแล้วนะเพราะเราหายไปตั้งนาน
ตลกเพื่อนฝูงเขาก็ลุมด่ากันใหญ่เลย
มึงทำไปได้ยังไง
เออ
ไม่นึกถึงตลกคนอื่น คือโทษนะคือตั้งแต่เด็กๆกันเลยมาแล้ว กูทนไม่ไหวแล้ว
อืม
โทรไปหาพี่สาวคนโตก็ถามว่า มีอะไรเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันมีอะไร
อืม
ว่า ไม่รู้มันไม่เหลือสักอย่าง จะขับรถลงทั้งคนทั้งรถลงในแม่น้ำแม่กลองคือกะว่าให้ตายกันไปเลยไม่ต้องมีใครช่วย
อ๋อจะเอารถลงไปด้วย
เอาแล้ว ที่ผมคิดว่า
ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นจริงๆ
ใช่ผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นพี่บ่าว พี่ตั้นตายเลย ผ้าที่นอนก็ยังตึงอยู่แล้วเลือดกองเป็นบ่อเลือดเลยแล้วโดนสับเนี่ยแบบสับสับเป็นเป็น
โชเล่เหตุการณ์มันผ่านไปสองปีแล้วนะมันคืบหน้าไหมอะจนเดี๋ยวนี้
บอกเจ้าหน้าที่แต่ว่าลูกของท่านอยู่ที่ไหน คนเราทำกรรมต้องชดใช้กรรมครับ เขาบอกว่าเขาบอกมันจะเกิดขึ้นไปแต่นี่ผมรอสองปีผมยังไม่ได้เห็นนามสกุลคำวงศ์ว่าใครเป็นอะไรเลย มันมันมันบอกมันเป็นลูกผู้ชายครับแล้วมันบอกน้องผมเป็นกระเทย แต่น้องผมคนเดียวแล้วมันลูกผู้ชายสามคน ผมถามหน่อยนะครับว่า ตอนที่ตำรวจเอามาทำแผนที่มามอบตัว น้องชายผมต่อยไปหมัดเดียวมันร้องโอ๊ย แต่มันผู้ชายแมนแมนสามคนอะ รุมฆ่ากระเทยอะสับอะ ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงร้องสักแอะเลยอะ แล้วน้องชายผมจะร้องกี่แอะเนี่ยขนาดมันโดนหมัดเดียวมันจะร้องโอ๊ยเลยนะโดนของมีคมอะมัน มันต้องทรมานไปเท่าไหร่คิดคิดมั้งเหอะ ไม่เป็นญาติตัวเองไม่มีใครรู้หรอก เจ็บมากใช่ไหม ใครทำน้องพี่อย่างนี้